วันนี้เราจะมาแนะนำการย้ายข้อมูลจาก iPhone ไป Android นะครับ แล้วก็จาก Android มา iPhone ก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ชื่อ Copy My Data นะครับ เราสามารถเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ Copy My Data ครับ ที่ iPhone เราจะ Copy ไว้แล้วนะครับ ก็คือจะโหลดมาแล้ว อ่านะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ไปที่ Wi-Fi นะครับ ต้องไปที่ Wi-Fi ก่อนนะครับ ไปที่ Wi-Fi เราก็ต้องเลือกอ่าเสาสัญญาณของ Wi-Fi ให้ตรงกันระหว่าง iPhone กับ Android นะครับพอตรงกันแล้วนะครับ เราให้เราเปิดที่แอปพลิเคชันนะครับ นะครับ ให้เลือกกด next นะครับ ทั้งทั้งตัว iPhone และ Android นะครับ นะครับ ในกรณีที่เราจะส่งข้อมูลจาก iPhone ไป Android ก็ให้เลือกผ่านตัว Wi-Fi นะครับ อ่าพอเราเจอ device เสร็จแล้วให้เราเลือกที่อุปกรณ์นั้นนะครับ แล้วก็เลือกว่า copy data to select device นะครับ จากนั้นเครื่องจะบอกรหัสมาให้เราเอารหัสใส่ที่เครื่องปลายทางนะครับ ครับทีนี้ที่ตัวเครื่อง iPhone เนี่ยก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเลือกอะไรที่จะโอนย้ายไปนะครับ ก็มีปฏิทินนะครับ รายชื่อรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ สมมติว่าเราเลือกไปที่รายชื่ออย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็กด next นะครับ เขาก็จะทำงาน copy รายชื่อทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบห้า รายชื่อนะครับ แล้วก็ส่งไปให้ Android ก็ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของข้อมูลที่จะส่งนะครับนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับที่ตัว Android ก็จะบอกว่าสำเร็จแล้วนะครับ ทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบห้า รายชื่อนะครับนะครับ ก็มาคัดลอกจาก iPhone หกร้อยเจ็ดสิบห้า กับ หกร้อยสิบห้า ตรงกันนะครับ เราก็กดที่ finish ได้เลยครับ แล้วก็ดูที่รายชื่อนะครับนะครับก็จะมีรายชื่อดังนี้เลยครับ ตามที่เราโหลดมาเลยครับ